ครับวันนี้มาทำความรู้จักนะครับกับไฟฉายนะครับใช้ในการตรวจสอบ ธนบัตรว่าแท้หรือปลอมนะครับนี่ครับ
ยี่สิบก็ปลอม
เพียงแค่เราเปิดแล้วก็ส่องไปที่ตัวธนบัตรนะครับ เส้นใยเรืองแสงที่ถูกซ่อนไว้ในตัวธนบัตรก็จะปรากฏขึ้นให้เห็นนะครับมี สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับขึ้นอยู่กับชนิดของธนบัตรนะครับเขาจะซ่อน
เกินเลเวลทำไม
ลักษณะเส้นใยเรืองแสงไว้ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับแต่ตัว
แสดงว่ามัน
ของแต่ละชนิดนะครับนี่ครับอย่างยี่สิบบาทก็จะมี
เออ
นี่ครับลายที่เขาซ่อนไว้ใช่ไหมครับโผล่ขึ้นให้เห็นนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นของพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ
แต่ว่าสื่อกูบ่ได้ดังๆมานี่นะ
เนี่ย เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้
ชื่อกูเป็นพี่ช้างกูบ่ได้ชื่อเลย
จับจ่ายใช้สอยเงินนะครับนี่นะครับ
ก็ไปไปก็
เราปิดนะครับ
ดังๆกับไร
แยกแยะการ ปลอมของธนบัตรได้ง่ายดายมากนะครับนี่เห็นไหมครับ
ดัง ถูกวัง
การซ่อนของแต่ละ
เออมันเรื่องเสียง
เส้นใยหรือแต่ละชนิดของราคาของธนบัตรก็จะต่างกันไปนะครับนี่ครับ
ไฟส่งบุของ
วิธีดูแท้ปลอมครับ